Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna.
ค่ะ มาเลย ตั้งหม้อ นี่ น้ำมะขามสดที่เราคั้นเมื่อกี้ค่ะทุกคนค่ะ มา เราก็เทใส่ลงเลยค่ะ โอ้ ใส่พริกแกงเลยค่ะ พริกแกงส้มนะจ๊ะ นี่จ้ะ เราก็ใส่น้ำมะขามกับเครื่องแกงเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ต่อไปก็เราปรุงเลยจ้า ปรุงแล้วก็ปล่อยให้เดือด เดือดเสร็จแล้วเราก็ใส่กุ้งนะจ๊ะ ทำกันเลยจ้ะ อีกช้อนจ้ะ นี่เป็นหัวปลาที่เราทำแกงเผ็ดเมื่อวานจ้ะ แต่ว่าตอนทำแกงเผ็ดไม่ได้ใส่ มาม่าจะเอามาใส่ในแกงส้มวันนี้จ้ะ ใส่เลยจ้ะ นี่ ใส่หัวปลาก่อนกุ้งนะจ๊ะ เพราะกุ้งสุกไวจ้ะ หัวปลาจะสุกช้าหน่อย ใส่กุ้งเลยจ้ะ อืม ใส่ไปแล้วก็ รอสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่จ้า